คลิปนี้สนับสนุนโดย TheDigitalSTM ครับ สวัสดีครับผมเคยครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็มีไมค์ wireless ราคาประหยัดมาแนะนำให้ทุกคนได้ชมกัน นั่นก็คือไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย B ทู Plus ตัวนี้เลยนะครับสำหรับแบรนด์ Saramonic นะครับก็จะเป็นแบรนด์ที่ผลิตไมค์ wireless ชั้นนำซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีรุ่นที่นิยมใช้กันก็คือ Saramonic Blink ห้าร้อย Saramonic Blink เก้าร้อย แล้วก็ Saramonic Blink Me ก็จะเป็นตัวที่มีหน้าจอและเราสามารถใส่โลโก้ของเราเข้าไปได้ด้วย ส่วนใหญ่รุ่นที่ผมเอ่ยมาก็จะเป็นไมค์เกรดท็อปที่จะมีราคาประมาณ หนึ่งหมื่น บาท แต่ในรุ่น Saramonic Blink ห้าร้อย B ทู Plus ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ wireless ที่ใช้คลื่นความถี่แบบ สองจุดสี่ GHz ที่จะมี หนึ่ง ตัวรับ สอง ตัวส่ง แต่ก็จะมีการตัดฟีเจอร์บางตัวที่อยู่ในรุ่นท็อปออกไป เพื่อให้ตัวไมค์มีราคาถูก และเข้าถึงกลุ่มคอนเทนต์ครีเอเตอร์หรือมือใหม่ได้มากขึ้นสำหรับไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย B ทู Plus ตัวนี้ในบ้านเรานะครับก็จะมีราคาเปิดตัวเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง อันนี้ก็ทำราคาออกมาได้ดีมากๆ แต่ตรงนี้ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าผมค่อนข้างสับสนกับชื่อรุ่นที่มีอยู่ในแบรนด์ Saramonic มากๆ ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีเป็นรุ่นย่อยลงไปอีก และตัวนี้เขาก็ตั้งเป็นชื่อรุ่น Saramonic Blink ห้าร้อย B ทู Plus ถ้าใครได้ยินชื่อเนี่ยก็อาจจะคิดว่ามันเป็นตัว Pro แต่ว่าอันนี้ส่วนตัวผมมองว่าเขาน่าจะตั้งเป็นชื่อรุ่น Blink สองร้อย Blink หนึ่งร้อย อะไรประมาณนี้ เพื่อให้ user อย่างเราจำง่ายแล้วก็ไปบอกต่อกันได้ด้วยนะครับ ถ้าเราซื้อตัว Saramonic Blink ห้าร้อย B ทู Plus ตัวนี้มา ในแพ็กเกจก็จะมี Charging Case มาให้ ด้านในเคสก็จะมีตัวรับ หนึ่ง ตัว ตัวส่ง สอง ตัว และจะมีตัวอะแดปเตอร์สำหรับเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือมาให้ ทั้งหัวแบบ Lightning กับหัวแบบ ยู เอส บี Type C แล้วก็จะมีสาย ที อาร์ เอส กับสาย ที อาร์ อาร์ เอส มาให้อย่างละหนึ่งเส้น สาย ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จไฟ Dead Cat กันลม สอง ตัว กระเป๋าขนาดเล็กสำหรับใส่อุปกรณ์ทั้งหมด แต่ว่าถ้าเราใส่ตัวเคสชาร์จเข้าไป ผมว่าตัวกระเป๋าก็จะมีขนาดที่เล็กไปนิดหนึ่ง แล้วก็จะมีเป็นคู่มือที่จะบอกวิธีการใช้งานตัวไมค์ทั้งหมดมาให้ ถ้าใครไม่เข้าใจวิธีการใช้งาน ก็สามารถเข้าไปเปิดดูคู่มือการใช้งานได้เหมือนกัน และในรุ่นนี้นะครับเขาก็จะไม่ได้แถมไมค์ลาวาเลียมาให้ เพราะที่ตัวส่งในรุ่นนี้จะไม่มีช่องสำหรับเสียบไมค์ลาวาเลีย โดยจะเน้นใช้งานจากไมค์ built-in ของตัวไมค์อย่างเดียวเลยนะครับ ก็สำหรับตัว Charging Case เนี่ยก็จะมีขนาดที่ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มาก ที่ด้านนอกนะครับก็ได้ใช้วัสดุเป็นพลาสติกทั้งหมดเลย ตรงนี้เขาจะเป็นวัสดุที่ทำให้เราสามารถเปิดใช้งานตัวไมค์ได้ง่ายมากขึ้น ตรงนี้มันก็จะมี texture หน่อย ที่ด้านหน้าก็จะมีไฟสถานะแบตเตอรี่บอก แล้วก็ที่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีช่อง ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จไฟ ตัว Charging Case นะครับก็จะมีแบตเตอรี่แบบ built-in มาให้ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์โดยจะสามารถชาร์จตัวรับกับตัวส่งที่อยู่ด้านในได้ประมาณเกือบ สอง รอบเต็มๆเลย น้ำหนักตัวเคสรวมกับตัวรับตัวส่งด้านในก็จะมีน้ำหนักประมาณ ส องร้อยสามสิบห้า กรัม แล้วก็ถ้าเราเปิดมาดูด้านในเนี่ย ในนี้นะครับก็จะมี หนึ่ง ตัวรับ สอง ตัวส่ง แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ที่เป็นแบบหัว Lightning กับหัวแบบ ยู เอส บี-C แถมมาให้แบบครบๆเลย แต่ว่าตรงนี้ก็นิดนึงนะครับ ผมว่าทุกๆแบรนด์เนี่ยเขาน่าจะทำให้เราสามารถใส่สาย ที อาร์ เอส ที่จะเอาไว้เชื่อมต่อกับตัวกล้องเข้าไปได้ด้วย เพราะว่าบางครั้งนะครับผมก็อยากพกแค่ตัวเคสชาร์จไปอย่างเดียว ตรงนี้เราก็ต้องหาที่เก็บสายเอาเอง ซึ่งเราจำเป็นต้องใส่ไว้ในกระเป๋าของทาง Saramonic ที่เขาให้มา แล้วก็ถ้าเราหยิบตัวรับกับตัวส่งออกมาจากตัวเคส ตัวเครื่องก็จะทำการเปิดการใช้งาน แล้วก็ทำการจับคู่กันให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปเปิดอุปกรณ์ทีละชิ้นให้วุ่นวาย สำหรับตัว receiver หรือว่าตัวรับสัญญาณก็จะมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ สามสิบ กรัมเท่านั้นเอง ด้านในก็จะมีแบตเตอรี่แบบ built-in มาให้ สี่ร้อย มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้นานถึง สิบสี่ ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง เอาจริงๆผมว่าดีไซน์ที่ทาง Saramonic เขาออกแบบมาเนี่ยก็ค่อนข้างดูดีเลย ด้านบนก็จะมีเป็นโลโก้ Saramonic อยู่ตรงนี้ และที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีไฟสถานะการเชื่อมต่อกับตัวส่งบอกเราด้วย ถ้าเป็นสถานะไฟกระพริบแบบนี้ก็คือตัวส่งมันยังไม่ทำการเชื่อมต่อกับตัวรับนะครับแต่ว่าถ้าตัวรับกับตัวส่งเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว ตัวไฟมันก็จะไม่กระพริบนี่นะครับ ตอนนี้สถานะไฟของไมค์ตัวที่หนึ่งเนี่ยก็ทำการเชื่อมต่อกับตัวรับเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้าผมหยิบไมค์ตัวหนึ่งออกมาจากตัว Charging Case เนี่ยถ้าสถานะไฟมันหยุดกระพริบแบบนี้แล้วเนี่ยก็คือตอนนี้ตัวไมค์ทำการเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วทั้งสองตัวนะครับที่ด้านหลังตัวรับนะครับก็จะมีช่อง ยู เอส บี Type C ไว้สำหรับชาร์จไฟ ส่วนทางด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้า contact ที่จะเอาไว้ชาร์จกับตัวเคส และที่ด้านหลังตรงนี้นะครับเราสามารถดึงถอดตัวยางออกมาแบบนี้ได้ แล้วก็ให้เรานำตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นหัว Lightning หรือว่าหัว ยู เอส บี-C มาสไลด์เสียบเข้าไปที่ช่องนี้ เพื่อนำไปเสียบใช้งานกับโทรศัพท์มือถือ พี ซี หรือ MacBook ของเราได้ แล้วก็ถ้าเราใช้งานเสร็จนะครับ ก็ให้เราสไลด์ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ออก แล้วก็เสียบเก็บไว้ที่ช่องเดิม แล้วก็ให้เรานำยางตัวนี้มาสไลด์ใส่เข้าที่เดิม ตัววัสดุตรงนี้เขาก็จะใช้เป็นยางนะครับ ที่ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบสาย ที อาร์ เอส เพื่อเชื่อมต่อตัวรับเข้ากับกล้องของเรา แล้วก็ตัวคลิปหนีบตัวนี้นะครับเราสามารถนำไปติดตั้งเข้ากับ Hot Shoe บนตัวกล้องของเราได้เลย ถัดมาช่องนี้นะครับก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบหูฟังเอาไว้มอนิเตอร์เสียง อีกฝั่งหนึ่งนะครับปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง แล้วก็ปุ่ม M หรือว่าปุ่มเมนูตรงนี้ก็จะเอาไว้เลือกโหมดเมนูต่างๆได้ และที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีจอ โอ แอล อี ดี ไว้บอกสถานะการทำงานของตัวไมค์แต่ว่าจอตัวนี้นะครับจะไม่สามารถทัชสกรีนได้ วิธีการปรับการตั้งค่าตัวรับนะครับ ถ้าเรากดปุ่มเปิดเครื่อง หนึ่ง ครั้ง อันนี้ก็จะเป็นการเลือกเมนูในหน้าแรกนี่นะครับ ถ้าเรากดไปเรื่อยๆ มันก็จะสลับเมนูไปอยู่ในหน้านี้ ถ้าเรากดปุ่ม M ตรงนี้ เมนูด้านบนนะครับก็จะเป็นการเพิ่มลด output เสียงโดยรวมทั้งหมดจากตัวรับออกไปยังอุปกรณ์ของเรา ถ้าเรากดไปเรื่อยๆ มันก็จะเพิ่มทีละหนึ่ง แล้วก็ถ้าเรากดปุ่มเปิดปิดเครื่องหนึ่งครั้ง มันก็จะสลับไปหาตัวไมค์ตัวที่หนึ่ง แล้วก็กดอีกครั้งก็จะเป็นไมค์ตัวที่สอง โดยในนี้นะครับเราสามารถเพิ่มลดค่า gain ของไมค์แต่ละตัว โดยเราจะสามารถเพิ่ม gain ตัวไมค์ได้สูงสุดที่บวกเก้า แล้วก็น้อยสุดที่ลบหกเดซิเบล แล้วก็ถ้าเรากดปุ่ม M ที่ด้านข้างตัวเครื่องหนึ่งครั้งก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดเมนูการตั้งค่านะครับ ซึ่งถ้าเรากดปุ่ม M ค้างไว้ก็จะเป็นการตกลงเพื่อเข้าไปยังเมนู แล้วก็ถ้าเรากดปุ่ม M ก็จะเป็นการ บวกหรือว่าการเพิ่ม แต่ว่าถ้ากดปุ่มเปิดปิดเครื่องตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มลบ ตัวเราสามารถเพิ่มลดการตั้งค่าในเมนูต่างๆ ในนี้ได้หมดเลย และให้เรากดปุ่ม M ค้างไว้เพื่อยืนยันและออกไปเมนูก่อนหน้านี้นะครับ เมนูแรกนะครับก็จะเป็นตัว Output Mode ก็ให้เรากดที่ปุ่ม M ค้างเอาไว้เพื่อเข้าไปเปลี่ยนโหมดด้านใน ด้านในนะครับก็จะมีเป็นโหมด Mono Stereo แล้วก็โหมด Safety Track ให้เลือกใช้งาน โหมด Mono นะครับก็จะเป็นการรวมเอาเสียงจากไมค์ A กับไมค์ B ไว้ในเสียง Channel ซ้ายขวาลายเดียวกัน เหมาะกับการใช้งานกับพิธีกร หนึ่ง คน หรือถ้าใช้งานกับพิธีกร สอง คน เราจำเป็นต้องปรับค่า gain เสียงของพิธีกรแต่ละคนให้ดังพอๆกัน ถึงจะนำไฟล์เสียงไปใช้งานได้สะดวก ในโหมด Stereo ก็จะเป็นการแยกเสียงไมค์ A กับ B ไว้ที่ Channel ซ้ายกับ Channel ขวา ก็จะเหมาะกับการทำงานกับพิธีกร สอง คน ซึ่งถ้าใช้โหมดนี้เราจะเข้าไปปรับการตั้งค่าเสียงของพิธีกรแต่ละคนได้ละเอียดและง่ายกว่าโหมด Mono มากๆ ส่วนโหมด Safety Track ก็จะเป็นการบันทึกลายเสียง A กับ B มาพร้อมๆกันเหมือนกับโหมด Mono แต่เสียง Channel ซ้ายจะเป็นเสียงที่มีความดังปกติที่บวกศูนย์เดซิเบล ส่วน Channel ขวาจะบันทึกมาต่ำกว่าที่ลบหกเดซิเบล ถ้าเสียงลายซ้ายมันดังหรือว่ามัน over clipping เราก็สามารถนำลายเสียงด้านขวามาใช้งานแทนได้ โหมดต่อไปนะครับก็จะเป็นโหมด Output Volume อันนี้ก็จะเป็นการปรับเพิ่มลดเสียงโดยรวมทั้งหมดที่จะออกไปยังตัวกล้องของเรา ยิ่งตัวเลขน้อยนะครับ เสียงโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันก็จะออกไปน้อยตาม แต่ว่าถ้าเราตั้งไว้มากๆเนี่ยเสียงทั้ง Channel ซ้ายแล้วก็ Channel ขวาเนี่ยมันก็จะออกไปดังมากๆ แล้วก็ในโหมดต่อไปนะครับ ในนี้ก็จะเป็นโหมด Noise Reduction ในเมนูก็จะมีให้เราปรับเป็นแบบ Weak แล้วก็แบบ Strong ตรงนี้เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีการทดสอบเสียงให้ชมกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็เมนูต่อไปตรงนี้เราสามารถสั่ง mute เสียงได้นะครับ แล้วก็จะมีให้เราเข้าไปเปิดเป็นโหมด Low Cut เพื่อให้ตัวไมค์ตัดเสียงย่านต่ำให้เราได้ด้วย ก็จะมีให้เลือกเป็น เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมก็จะปิดโหมดนี้ไว้ แล้วก็ตัว Backlight ก็คือจะเป็นการทำงานของตัวหน้าจอนะครับ สิบ วิก็คือตัวจอมันจะทำงาน สิบ วิ แล้วก็จะดับไป ต่อไปนะครับก็จะเป็นการปรับภาษา ด้านในก็จะมีให้เลือกภาษาจีนกับภาษาอังกฤษแค่ สอง ภาษา ต่อไปก็จะเป็นการรีเซ็ตค่าโรงงาน แล้วก็จะมีปุ่ม pairing หรือว่าปุ่มจับคู่ตัวรับกับตัวส่ง แล้วก็ถ้าเราต้องการ back กลับไปเมนูก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ให้เรากดปุ่มเปิดปิดเครื่อง สอง ครั้ง ก็จะเป็นการ back กลับไปเมนูก่อนหน้านี้ แล้วก็ในจอของตัวรับเนี่ย ด้านซ้ายบนก็จะบอกโหมดการใช้งานเสียง ด้านขวาบนก็จะบอกสถานะแบตเตอรี่ แล้วก็ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะบอกสถานะการทำงานของตัวไมค์แบบ real time เลย แล้วก็ที่ตัวเลขเนี่ยก็จะเป็นเสียง gain ของตัวไมค์ การตั้งค่าตัวรับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถนำตัวรับไปเสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ใช้แอปพลิเคชัน Saramonic เพื่อปรับการตั้งค่าเพิ่มลดเสียง และเราสามารถใช้แอปพลิเคชันเป็นตัวบันทึกเสียง หรือใช้ในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวไมค์ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้สะดวกมากๆ สำหรับตัวส่งสัญญาณนะครับก็จะมีมาให้ทั้งหมด สอง ตัว โดยตัวส่งนะครับก็จะมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ ยี่สิบสาม กรัมเท่านั้นเอง และจะมีแบตเตอรี่ในตัวมาให้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้นานต่อเนื่องถึง ยี่สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็จะสังเกตว่าที่ตัวส่งเนี่ยจะไม่มีจออะไรมาให้เลยนะครับ ก็จะมีแต่สถานะไฟที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ อันนี้ผมว่าตัวจอก็ไม่จำเป็นกับตัวส่งมากเท่าไหร่ ก็มีมาให้แต่ในตัวรับไว้ตั้งค่าเล็กๆน้อยๆก็เพียงพอแล้ว ตัวไมค์ก็จะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยแล้วก็ดูดีเลยนะครับ ที่ด้านบนตัวไมค์ตรงนี้นะครับก็จะมีไมค์ built-in มาให้ในตัว โดยตัวไมค์จะบันทึกเสียงได้คุณภาพสูงสุดที่ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ ยี่สิบสี่ บิต และสามารถส่งสัญญาณได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร แต่ตัวรับกับตัวส่งจะต้องมองเห็นกันแบบ Line of Sight เท่านั้น จากที่ผมได้ไปลองใช้งานไมค์ built-in มา เนื้อเสียงก็ค่อนข้างดีเลย และนอกจากนี้นะครับเราสามารถนำตัว Dead Cat ตัวนี้มาทำการประกบเข้าล็อกของตัวส่งด้านบนตัวไมค์แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการกดเข้าไป ตัว Dead Cat มันก็จะกันเสียงลมออกไปแทบทั้งหมดเลย อันนี้ผมก็แนะนำให้ใส่ตัว Dead Cat ตอนที่มีลมแรงๆนะครับ ถ้าใช้งานเสร็จก็ให้เราถอดตัว Dead Cat ออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็ที่ตัวส่งเนี่ยก็จะไม่มีช่องสำหรับเสียบไมค์ลาวาเลียมาให้เลย ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไมค์ตัวนี้ก็จะเน้นใช้งานกับไมค์ built-in อย่างเดียวเลย ที่ด้านข้างฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นช่อง ยู เอส บี Type C ไว้สำหรับชาร์จไฟ แล้วก็ที่ด้านข้างตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีเป็น texture ให้เราสามารถจับตัวส่งได้ถนัดมือมากขึ้นด้วย ตัว texture ตัวนี้ก็กันลื่นได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเรากดปุ่มเปิดปิดเครื่องหนึ่งครั้งก็จะเป็นการ mute เสียง สถานะไฟก็จะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินมาเป็นสีแดงกระพริบแบบนี้ แล้วก็ถ้าจะหยุด mute เสียงเนี่ยก็ให้กดปุ่มเปิดปิดเครื่องอีกหนึ่งครั้ง ถ้าเรากดปุ่มเปิดปิดเครื่องตรงนี้ค้างไว้ ก็จะเป็นการเปิดปิดตัวไมค์ หรือว่าถ้าเราใช้งานเสร็จเราก็สามารถใส่ไปในตัว Charging Case ตัวรับกับตัวส่งก็จะปิดการทำงานให้แบบอัตโนมัตินะครับ และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ทาง Saramonic ใส่มาในรุ่นนี้ด้วย คือถ้าเราทำการเชื่อมต่อตัวรับเข้ากับโทรศัพท์มือถือของเราเรียบร้อยแล้ว เราสามารถกดปุ่มเปิดปิดเครื่อง สอง ครั้ง เพื่อสั่งกดถ่ายภาพ หรือสั่ง Record วิดีโอระยะไกลได้ด้วย อันนี้คือมีประโยชน์มากๆ ส่วนปุ่มสีน้ำเงินด้านล่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดปิดระบบ Noise Cancelling ถ้าเราเปิดใช้งานโหมดนี้สถานะไฟก็จะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินไปเป็นสีเขียว แล้วก็เวลาที่เราใช้งานโหมด Noise Cancelling เนี่ยมันก็จะเปิดการทำงานกับตัวส่งทั้ง สอง ตัวเลย แต่ว่าตัวไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย B ทู Plus ตัวนี้ก็จะไม่ได้มีฟีเจอร์การบันทึกเสียงในตัวมาให้ เพราะว่าเขาทำราคาออกมาได้ดีมากๆแล้ว วิธีการติดใช้งานตัวไมค์ส่วนตัวผมก็แนะนำให้ติดให้ห่างจากปากของเราประมาณ หนึ่ง คืบ ก็จะเป็นตำแหน่งที่รับเสียงได้ดีที่สุด เพราะตัวไมค์จะมีรูปแบบการรับเสียงที่เป็นแบบ Omnidirectional หรือการรับเสียงรอบๆตัวไมค์ โดยเราสามารถนำตัวส่งไปหนีบไว้กับเสื้อของเรา โดยการใช้คลิปหนีบด้านหลังตัวส่ง หรือตรงนี้นะครับเราจะใช้เป็นระบบแม่เหล็ก โดยการถอดตัวแม่เหล็กตัวนี้ออกมา แล้วก็ให้เรานำแม่เหล็กตัวนี้ไปติดไว้ที่ใต้เสื้อของเราอีกฝั่งหนึ่ง ตัวแม่เหล็กก็จะทำการดูดกับตัวส่งได้แน่นมากๆ อันนี้ผมว่าไมค์ Wireless ในปัจจุบันก็ควรให้ระบบแม่เหล็กแบบนี้มาทุกตัว ก็จะดีกับ user มากๆ และอีกหนึ่งจุดเด่นของไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย B ทู Plus ตัวนี้ก็คือเราสามารถเสียบใช้งานตัวรับได้พร้อมๆกันถึง สอง อุปกรณ์เลย วิธีการใช้งานก็ให้เรานำตัวอะแดปเตอร์มือถือต่อเข้ากับตัวรับ แล้วให้เรานำตัวรับไปติดตั้งเข้ากับตัวโทรศัพท์มือถือ หลังจากนั้นก็ให้เรานำสาย ที อาร์ เอส to ที อาร์ เอส มาเสียบกับตัวรับ และทำการเชื่อมต่อกับกล้องของเราอีกที เพียงเท่านี้เราก็จะใช้งานได้แล้ว ฟีเจอร์นี้ผมว่าจะเหมาะกับคนที่ชอบทำ live stream หรือบันทึกวิดีโอออกไปหลายๆแพลตฟอร์ม ซึ่งเราก็จะได้ไฟล์เสียงที่ส่งออกไปยังโทรศัพท์มือถือกับกล้อง mirrorless ของเราได้พร้อมๆกันทั้ง สอง อุปกรณ์เลย การใช้งานโดยรวมของไมค์ตัวนี้ก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ โอเคผม สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็ออกมาลอง test ตัวไมค์ Saramonic Blink 500 B2+ นะครับ ไมค์ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ wireless รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ทำการติดตัวไมค์ไว้ที่เสื้อ หรือว่ายังไม่ได้ใส่ตัว Wind Reduction นะครับที่จะเอาไว้กันเสียงลมหรือว่าตัว Dead Cat ตัวนี้นะ ก็จะให้ทุกคนลองฟังเสียงสดกันดูเลยนะครับว่าเสียงที่ได้จากตัวไมค์เนี่ยมันจะมีคุณภาพที่สูงมากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งการใช้งานตัวไมค์เนี่ยในรุ่นนี้ก็ดีมากๆนะครับ เพราะว่าเราสามารถนำตัวคลิปหนีบมาหนีบไว้ที่เสื้อ หรือว่าจะหนีบไว้ที่คอเสื้อของเราแบบนี้ก็ได้นะครับนี่เราก็สามารถหนีบตัวไมค์ไว้แบบนี้นะครับ หรือว่าเราจะถอดตัวไมค์ออกมา แล้วก็ใช้เป็นระบบแม่เหล็กของเขาก็ได้นะครับนี่เราใช้เป็นระบบแม่เหล็ก แล้วก็ติดเอาไว้ในเสื้อของเราแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ตัวไมค์มันก็จะติดเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ดีมากๆนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถใช้งานตัวไมค์ได้ค่อนข้างคล่องตัว แล้วก็ผมคิดว่าไมค์ wireless ทุกตัวเนี่ยอันนี้ควรจะมีระบบแม่เหล็กแบบนี้มาให้ในตัวเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการติดตัว Dead Cat เข้าไปนะครับ ตัว Dead Cat เนี่ยก็จะช่วยกันเสียงลมนะครับ เดี๋ยวผมจะติดให้ดู เราสามารถครอบไปที่ตัวไมค์โดยตรงได้เลยนะครับ ก็ครอบไปที่ด้านบนนะ ครอบแล้วก็กดลงไปให้ตรงล็อกนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสถานการณ์ที่ตัว Dead Cat เนี่ยมันน่าจะกรองเสียงลมออกไปได้ค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของตัว Dead Cat นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ใช้เป็นโหมด Safety Track ที่ตัวไมค์เนี่ยมันจะเสียงข้างหนึงเนี่ยมันจะดังที่บวกศูนย์เดซิเบลแบบปกตินะครับ แต่ว่าเสียงอีกรายนึงเนี่ยมันจะดังที่ลบหกเดซิเบลนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เราสามารถนำไฟล์เสียงที่มัน peak เกินไปเนี่ยเอาไปใช้งานได้นะครับ โอเค ตอนนี้รถก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเปิด noise reduction ดูนะครับปึ๊บอ่าโอเค ตอนนี้ผมกดเปิดโหมด noise reduction แล้วนะครับ ตอนนี้มันก็จะเป็นตัวไมค์เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียว จากสีน้ำเงินมันก็จะกลายเป็นสีเขียว ตอนนี้ก็จะสังเกตว่าตัว noise reduction เนี่ยมันน่าจะตัดเสียงรบกวนไปได้ประมาณหนึ่ง ตอนนี้ก็จะมีเสียง ambient ที่เป็นเสียงเบสอยู่ด้านนอกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดโหมด noise reduction นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ทำการปิดโหมด noise reduction เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผม แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปิดโหมด noise reduction เป็นแบบ strong ดูนะครับ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็ทำการเปิดโหมด noise reduction เป็นแบบ strong เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ใช้ในสถานการณ์ที่เราต้องการให้ตัวไมค์เนี่ยมันโฟกัสกับเสียงเรามากๆนะครับ ก็ให้เปิดใช้งานโหมดนี้ ตอนนี้ก็มีรถวิ่งค่อนข้างเยอะนะครับ มีเสียงตุกๆ มีเสียงอะไรค่อนข้างดังอยู่นะ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องไปดูคุณภาพเสียงของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัวระบบ noise cancelling เนี่ยมันจะบีบเสียงเรามากน้อยขนาดไหนนะครับ อันนี้ยังไงก็ลองฟังกันดูนะครับว่ามันจะดีหรือว่าไม่ดียังไงโอเคแล้วก็ถ้าผมทำการปิดโหมด noise cancelling ตอนนี้ผมก็ทำการปิดโหมด noise cancelling เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงมอเตอร์ไซค์หรือว่าเสียงอะไรมันก็น่าจะเข้ามาชัดเจนมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไป test เรื่องการ ระยะการส่งสัญญาณกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้นนะเขาเรียกว่าน่าจะเป็นระยะที่ ไม่ได้ไกลมาก แต่ว่าถ้าข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ยก็น่าจะเป็นระยะที่เขาเรียกว่าใช้งาน น่าจะไกลไกลประมาณหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ test ให้ดูประมาณนี้นะ แต่ว่าตัว Saramonic Blink ห้าร้อย B ทู Plus เนี่ยมันจะส่งสัญญาณได้ไกลประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ไปแล้ว ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้ยังได้ยินเสียงชัดเจนอยู่ไหมครับ โอเค ยังชัดอยู่นะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นระยะประมาณ อ่ะเริ่มแล้วเหรอเริ่มขาดแล้วเหรอ อ๋อ ถ้าหันหลังปุ๊บมันจะขาด ถ้าหัน ชัด อันนี้ชัด ชัดอยู่ ชัดอยู่ โอเค อันนี้ก็น่าจะห่างประมาณ สามสิบ สามสิบ เมตรได้ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะเป็นระยะที่ไกลประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ระยะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เมตรได้ ซึ่งถ้ามันไกลกว่านี้เนี่ย น่าจะต้องข้ามไปเป็นฝั่งนู้นเลยนะ แต่ว่าผมว่าระยะนี้ก็จะเป็นระยะที่ไกลประมาณหนึ่งแล้วนะครับ โอเค แล้วก็การ test สัญญาณตัวไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย B ทู Plus ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับไมค์ตัวนี้ก็เป็นไมค์เขาเรียกว่าไมค์ budget ราคาประหยัดมากๆ อันนี้ก็จะเป็นไมค์สำหรับคนเริ่มต้นที่อยากจะใช้งานตัวไมค์แบบ สอง ตัวส่ง หนึ่ง ตัวรับ จะใช้งานกับพิธีกรได้ถึง สอง คนเลย ก็สามารถซื้อเป็นตัว Saramonic Blink ห้าร้อย B ทู Plus ตัวนี้ได้นะครับ โอเคครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวตัวไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย B ทู Plus ตัวนี้เลย ใครที่กำลังมองหาไมค์ wireless เริ่มต้นใช้งานง่าย และมีราคาประหยัด ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างแนะนำไมค์ตัวนี้มากๆ เรียกว่าซื้อไปใช้งานแล้วคุ้มแน่นอนนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย B ทู Plus ตัวนี้ ตอนนี้ทุกคนก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านกล้องชั้นนำทั่วไปได้แล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปกับ channel KOEY WITH MIEW ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ